สวัสดีครับ วันนี้น้องบอสจะไปงานโคนมไปกันเลย Let's go ที่โคนมมวกเหล็ก ตอนนี้น้องบอสมาถึงงานแล้วนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังอยู่งานโคนมเราจะไปเล่นของเล่นกันนะครับทุกคนของเล่นเยอะมาก ของเล่นเยอะมาก แม่ ขอตังค์เล่นอันนี้ พี่จะเล่นอันไหนก่อน พี่จะเล่นอันไหนก่อน แม่สองอย่างก็พอ แม่ เอาสองอย่าง
ทำไมกลัวเหรอ
เอาอันนี้กับอันนี้นะแม่ เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ด้วย โอ้ my god โอ้อลังการมาก รถบัมป์นะครับทุกคน รถบัมป์รถบัมป์อลังการชนกัน เยี่ยมไปจริงปะมึง
อะไรไม่มีสมาชิกทั้งหมดมีคนสมัครกันได้ครับแล้ว ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ ยังมีที่ว่างให้นั่งแน่นอนครับลุงสนุกกันได้ครับรับประกันความมันความสด
ฉันเลยครับเจ้า พี่ตันจะเข้าบ้านผีสิงหนูก็เข้านะ พี่ตัน พี่ตา ให้คลิปให้พี่ตันขึ้น ให้พี่ตันไปนี่ไหม เข้าบ้านผีสิง
ก็ไปกันสองคนอ่ะป้าที่ตามด่า
ได้ แม่โทรศัพท์มาด้วยนะ หนูจะไปถ่าย
ว้าว
เดี๋ยวเอาแนวนอนใช่ไหม ได้ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านไปดูผีสิง ไปกันเลย ฮะ แม่ แม่ คนตัน คนตัน คนเยอะเกินโอ้ยหนูกลัว แม่ แม่ อยากเล่นอันอื่นอ่ะมันน่ากลัว มันน่ากลัว หนูกลัว น่ากลัว ไปครับ ไปเดินข้างในงานกันครับ คนเยอะมากเลย น้องบอสเดินแทบจะไม่ไหว อุ้ยกระต่ายน่ารักจัง ว้า อุ้ยทุกคนน้ำตกเนี่ย พี่ มาดูดิ มันเป็นตรงนู้นดิ พี่เนี่ย
เอาไปลงไปกันลงไป
อุ้ยสวยมาก สวย มา
เขาไม่ได้บอสเขาไม่ได้
อุ้ยมีหนูเล็กด้วย เฮ้ยพี่ พี่ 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 หนูเจอหนูเล็ก แม่ น่ารักจังเลย
สำหรับรถ จักรยานยนต์รถยนต์ ที่เข้ามาบริเวณ
อุ้ยทำไมมันน่ารักจั งอ่ะ
ที่มีบัตร VIP
โคตรน่ารัก เฮ้ยทุกคนดูข้างบนน่ะ
ที่เราจัดให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูโซนของกินกันมั่งครับ ตรงนี้ร้านกระแมขนมเยอะ ขนมหลายชนิด ต่อไปทุกคนดูบาร์บีคิวครับ ทุกคนคือว่าหมูครับ พี่มาดูหนูเล็ก เป็นร้าน ต่อไปจะเป็นร้านนี้ ต่อไปจะเป็นร้านนี้ มีเยอะแยะต่าง ไม้ต่างๆ มี
ค่ะลูกค้าจ๋าข้าวข้าวเหนียวลุงต้อยมาแล้วจ้าข้าวหอมมะลิล้วนๆค่ะน้ำพริกรสเด็ดนะคะทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆร้อนๆจ้า
พี่ร้านเลโก้ดูดิ พี่เลโก้ไททัน เลโก้ไททัน ว้าว แม่ อยากกินซาลาปี้ดื่มน้ำใหม่ๆ
25 บาทครับผม
สลอปปี้ดื่มๆหน่อยๆ
อะไรดูโชว์หน่อยน้องเอิร์ธ
อร่อยฟูฟ่า ทุกคนดู ไปกันต่อ
ผอมลง
จุ่มแน่
โอ้
จุ่มแน่ วาย หิวข้าวหิวข้าว
ชิ้นใหญ่มากลูก ระวังก้าง เอาตักข้าวใส่
น้องบอสขอบคุณมากนะคะที่ชม คลิปน้องบอสจนจบ